ไปไหนตั้ง800เพชรแต่ก่อนที่เห็นเพิ่งคิดแรกๆ800เพชรนะฮะไม่ต้องถามครับเข้าแคนหมดแล้ว นะครับ ก็อันดับต่อไปนะฮะมันจะมีเติม35 บาท24 เพชร150 เพชร175 บาท35เนี่ยแล้วแต่นะฮะคือปกติผมจะเติมเป็นประมาณนี้2อย่างนี้นะฮะบางทีถ้าแบบจุใจหน่อยอยากรวยนะฮะแบบรวยโปรยตังค์ 1,900เลยครับไม่มีตังค์ครับ เพื่อ เดี๋ยวมาสาธิตก่อนนะฮะเดี๋ยวนอกเรื่องไปไกลครับก็กดไปที่สมมุติผมจะเติม24เพชรนะฮะเอาน้อยๆไว้ก่อนนะกัน35 บาทใช่ไหมให้เรากดที่ตรงซื้อครับ มันจะขึ้นเป็นตัวอย่าง Play Store ขึ้นมาครับเป็น24 Diamond นะฮะ Milkchoco Online FPS นะฮะมันจะรวมไม่รวมอันนี้จะรวมภาษีด้วยฮะภาษีคือ5 บาทนะฮะที่จริงมันจะ ตกอยู่ประมาณ30 บาทนะฮะแต่อีก5 บาทนี่คือภาษีจาก Play Store นะฮะอันนี้เป็นความรู้เกร็ดๆนะฮะคือว่าการที่คุณเติมเกมเนี่ยปกติอ่ะมันจะตก ถ่ายอยู่ประมาณ30 บาท31 บาทนะฮะ แต่อีก5 บาทหรือ4 บาทที่มันเพิ่มเข้ามานี่คือการเป็นการขนส่งของ Play Store ในการทำเกมของเขาหรือการวางแอปของเขาใน Play Store นะครับโอ้โหช่องนี้ แบบความรู้ IQ เพิ่งมานะโอเคครับก็มันจะมี2แบบนะฮะการชำระเงินนะฮะสมมุติว่าน้องๆว่าเอ้ยพี่ผมขี้เกียจไปเติมบุญเติมว่ะบุญเติมนี่แบ็คอยู่มู่2 กิโลออกจากบ้านไปเอาออกอำเภอไปโอ้ยอะไรไม่ต้องขนาดนั้นฮะวันนี้ผมมาช่วยครับ ก็มีตรงนี้ครับเป็นลูกศรทางขวามือถ้ากดปึ๊บนี้ ก็จะมีให้เลือกอยู่เป็น True Money Wallet นะฮะถ้าสำหรับน้องๆที่มี True Money Wallet ให้กดเลือกข้างล่างนะฮะ แต่พี่จะบอกตรงว่าพี่ไม่มีนะ <laughs> พี่ไม่ได้ใช้ True Money Wallet นะฮะดังนั้นก็กดไปที่เบอร์ AIS นะฮะ จากนั้นเบอร์ AIS ที่ทำยังไงหรอให้เราไปเติมเงินมาครับเติมมาสัก40 บาทก็ยังดีนะครับเพราะมันรู้สึกว่ามันจะหักด้วยนะฮะให้เรากดไปที่ซื้อในที่เดียวนะฮะ เติมเงินก่อนนะฮะเดี๋ยวเราผมขอใส่ ขอสแกนลายนิ้วมือแป๊บหนึ่งนะฮะ เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ สแกนลายนิ้วมือเสร็จแล้วนะฮะ ชำระเงินสำเร็จนะฮะมันจะขึ้นเป็นข้อความขอบคุณที่ซื้อ24 Diamond Milkchoco ภาษาเกาหลีเราไม่อ่านฮะเราอ่านไม่ออก นะฮะก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย